ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่กว่า สาม ชั่วโมงที่สมเด็จฮุนเซนครับอดีตนายกกัมพูชาปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชาได้ไลฟ์ยาวอย่างต่อเนื่องมาราธอนเนี่ยพูดอะไรบ้างสรุปมาให้ฟังเบื้องต้นนะดูคลิปนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ แน่นอนครับมีการพูดถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย สมเด็จฮุนเซนบอกเลยนะครับความสัมพันธ์ที่สนิทรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนพี่เหมือนน้องร่วมสาบานทั้งจากโลกธุรกิจและโลกการเมืองภาพที่เคยกอดกันสนิทกันแบบนี้ หั่นสะบั้นตัดขาดกันเลยมิตรภาพสามสิบปีเพราะลูกสาวของอดีตนายกทักษิณครับก็คือนายกแพทองธารสมเด็จฮุนเซนกล่าวหานะครับบอกว่านางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรีของไทย พูดจาทำร้ายสมเด็จฮุนเซนแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยเฉพาะคำพูดที่บอกว่าไม่เป็นมืออาชีพไม่ professional คำนี้พูดได้เหรอกับผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่แล้วกับตัวสมเด็จฮุนเซนด้วยคุณเป็นเด็กไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรพูดแบบนี้ ไม่เหมาะสมดังนั้นไม่ทนกับนายกแพทองธารอีกแล้ว หมดความอดทนกับนายกแพทองธารนะครับก็เลยลามมาถึงพ่อครับ เพราะมีการพูดถึงว่าเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดที่เดินทางมาเยี่ยมอดีตนายกทักษิณที่เมืองไทยไปที่บ้านพัก ก่อนจะถ่ายรูปเนี่ยดูปกติแต่พอจะถ่ายรูปปั๊บมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาเฟือกอ่อนเครื่องพยุงแขน เป็นการป่วยการเมืองเพื่อตบตาประชาชนและหลีกเลี่ยงการขึ้นศาลโอ้โหสมเด็จฮุนเซนพูดแต่ละอย่าง ขนลุกเลยเนี่ยไปกล่าวหาเขาแบบนี้ต้องรอฟังด้วยนะฮะว่าอดีตนายกทักษิณนั้นจะชี้แจงโต้กลับยังไงหรือเปล่าในประเด็นนี้นะ ขณะเดียวกันครับก็พูดถึงประเด็นพื้นที่พิพาทนะครับสี่จุดหลักๆสามปราสาทก็คือตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดและตาควายรวมถึงสามเหลี่ยมมรกตหรือบางคนอาจจะเรียกมอมเบมุมเบยแล้วแต่สำเนียงการออกเสียงนะครับสมเด็จฮุนเซนยืนยันว่าพื้นที่เหล่านี้ กัมพูชาจะนำขึ้นศาลโลกให้พิพากษาพิจารณาครับและถ้าไทยต้องการความเป็นธรรมคุณจะกลัวอะไรล่ะก็ขึ้นศาลโลกด้วยกันสิถูกผิดก็ว่าไปตามนั้นเพื่อความเป็นธรรมตามที่ไทยต้องการ คล้ายๆเป็นการท้าทายไกลๆไหมครับแบบนี้ และยังพูดถึงด้วยนะครับกัมพูชาเป็นประเทศเล็กแต่มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองจากผู้รุกรานและบอกด้วยว่ากองทัพของเขามีอาวุธที่สามารถที่จะ แล้วมาตกถึงกรุงเทพมหานครแต่เขาจะไม่ทำหรอกคนก็เลยสงสัยครับว่าเอ๊ะอันนี้พูดจริงหรือพูดเกินจริงกันแน่คงต้องรอการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วรอดูนะครับว่าแต่ละคนที่ถูกพูดถึงพาดพิงถึงเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงบ้าง ส่วนเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมานะครับ สมเด็จฮุนเซนก็บอกครับว่าไม่ได้มีเจตนาจะปล่อยให้หลุดหรือว่ารั่วไหล เพียงแต่ว่า เขาไม่ไหวแล้ว ตอนแรกเนี่ยมีการคุยกันให้กัมพูชาถอนกำลังปรับกองทัพก็ทำให้แล้ว หลังจากนั้นอดีตนายกทักษิณอดีตนายกชินวัตรแล้วก็นายกแพทองธารโทรมาขอบคุณ พอทำให้โทรมาขอบคุณเสร็จสุดท้ายไทยกลับกลายเป็นว่าให้ข่าวออกไป เป็นข่าวเท็จ ถือว่าเป็นการหลอกลวงรับไม่ได้ ก็มีการชี้แจงที่มาที่ไปว่าทำไมต้องมีการอัดคลิปเสียงก่อนที่คลิปนั้นจะหลุดเผยแพร่ออกมา เหล่านี้เป็นใจความเบื้องต้นที่สรุปเอามาเล่าสู่กันฟัง คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ